เข้ากัน ความกลัว กลัวอะไร ความกลัวคือกลัว ในการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กลัวในไฟนรก กลัวในการลงโทษในอาซาบในกุโบร์ การลงโทษในกุโบร์ กลัวว่าวันหนึ่งเราจะต้องยืนอยู่ต่อหน้าอัลเลาะห์ และสนทนากับพระองค์โดยที่ไม่มีล่าม กลัวว่า วันหนึ่งในวันกิยามะห์ในวันที่เราถูกฟื้นคืนชีพมา เราจะไม่ใช่ผู้หนึ่ง ที่อยู่ใต้ร่มเงา ร่มเงาที่มีแค่ร่มเงาเดียวเท่านั้น ในวันกิยามะห์ และความหวังนะพี่น้อง ความหวังคืออะไร ความหวังคือหวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ หวังในความโปรดปรานของพระองค์ หวังว่าพระองค์เนี่ยจะทรงให้อภัยซึ่งบาปของเรา หวังในสวรรค์ซึ่งเป็นความหวัง เกือบจะสูงสุด หวังที่จะได้พบพระพักตร์ของอัลเลาะห์ซึ่งเป็นความหวังสูงสุดของผู้ศรัทธา ปีกทั้งสองข้างนี้นะครับจะเป็นจำเป็นที่ต้องมีความสมดุลกัน ไม่หนักไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือว่ามีเพียงข้างเดียวที่บอกไว้ข้างต้น เพราะมันจะส่งผลให้เกิดการพิกลพิการนะครับของหัวใจแล้วก็ สื่อออกมาทางด้านพฤติกรรมของผู้ศรัทธานั่นเอง หากว่าผู้ศรัทธานั้นมีความกลัวเพียงอย่างเดียว เอาแต่กลัวกลัวจนมากเกินไป จะทำให้เกิดความเหนื่อยหน่าย ในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ จะมีความท้อแท้ใจ อาจจะถึงขั้นสิ้นหวังในความเมตตาของเราเลยก็ได้ถ้าเขามีแต่ปีกแห่งความกลัว ผู้ศรัทธานั้นจะต้อง มีความ หวังด้วยในความกลัวนั้นจะทำให้ทั้งสองนั้นสมดุล และถ้าในทางตรงข้าม มีแค่ปีกแห่งความหวัง โดยที่ปราศจากปีกแห่งความกลัวจะเกิดอะไรขึ้นพี่น้อง ก็ทำให้เราเนี่ยหลงลืม ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปลอดภัย ปลอดภัยจากการลงโทษของเราปลอดภัยจากการที่เราเนี่ยจะตายก่อนที่จะได้ประวัติตัว เราจะรู้สึกปลอดภัยว่ายังไงเนี่ยอัลลอฮ์จะต้องเมตตาฉันยังไงเนี่ยอัลลอฮ์ให้โอกาสฉันให้ฉันเนี่ยได้ประวัติก่อนตายแน่นอน นั่นคือความหวังที่เกินเลย ความหวังที่มากเกินไปดังนั้นเนี่ยความหวังเหล่านี้เนี่ยมันก็จะต้องมีความกลัวที่คอยถ่วงดุลมันอยู่ ให้ทั้งสองอย่างเนี่ย มันควบคู่กันไป นะครับ จากเรื่องดังกล่าวนะครับอัลลอฮ์เนี่ยได้กล่าวไว้นะครับในอัลกุรอานนะครับ ในซูเราะห์อิสรานะครับอิสรา นะครับ อายะที่57อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้นะครับความว่า และพวกเขา หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ และเกรงกลัวในการลงโทษของพระองค์ อัลเลาะห์เนี่ยได้กล่าวไว้ว่า บุคลิกลักษณะเนี่ยของบรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยจะต้องมีทั้งสองอย่างควบคู่กันไปในกุรอานเนี่ยเราได้กล่าวไว้หลายตอน นะครับอย่างที่ผมเนี่ยจะยกไปนะครับในซูเราะห์อัลอัมบิยะห์นะครับในอายะห์ที่90อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้นะครับความว่า และพวกเขาวิงวอนขอด้วยความ หวังและความกลัวอัลเลาะห์เนี่ยได้ย้ำนะครับในหลายๆที่นะครับในซูเราะห์นะครับซูเราะห์อัตซัจดะห์นะครับอายะห์ที่16นะครับ อัลเลาะห์ได้กล่าวว่า พวกเขาวิงวอนขอพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขาเนี่ยด้วยความเกรงกลัวและก็ด้วยความหวังเช่นเดียวกัน แล้วเราจะปลูกฝังความกลัวนะครับไปพร้อมๆกับความหวังในใจเราได้อย่างไรครับเมื่อเรารู้ถึงความสำคัญว่าเอาล่ะนะครับมนุษย์เนี่ยจะต้องมีปีกแห่งความกลัวและก็ปีกแห่งความหวังเนี่ย ควบคู่กันไปและเราจะปลูกฝังมันได้อย่างไรนะครับ หนึ่งขั้นตอนแรกนะครับด้วยกับการตรึกตรองทบทวนโองการของอัลกุรอานนะครับที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้นะครับในหลายๆที่ของกุรอานอย่างเช่นโองการที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า โองการที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ความว่าจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาบ่าวของข้าเถิด ว่าข้านั้นคือผู้ทรงอภัยและทรงเมตตายิ่ง นะครับในซูเราะห์อัลฮิจญ์อายะห์ที่49และในอายะห์ต่อไปก็คืออายะห์ที่50อัลเลาะห์ได้กล่าวสำทับอีกว่าและการลงโทษของข้านั้นคือการลงโทษอันแสบมหันต์ อัลเลาะห์เนี่ยได้กล่าวถึงความเมตตาของพระองค์ในอายะห์แรกอายะห์ต้นและก็สำทับในอายะห์ต่อมาว่าและการลงโทษของพระองค์นั้นเจ็บแสบนะครับ สอง หลังจากที่เราเนี่ยต้องทำการตรึกตรองนะครับในตัวบทของกุรอานแล้วเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องทำการ มีความเชื่อมั่นนะครับอย่างจริงจัง ในพระนามและก็ในคุณลักษณะของอัลเลาะห์นะครับ จากพระนามและคุณลักษณะของอัลเลาะห์เนี่ยเราจะพบว่าพระองค์นั้นคือผู้ที่เมตตา คือผู้ที่กรุณาปราณี ผู้ทรงอภัยและในขณะเดียวกันเนี่ย พระองค์เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่สูงส่งผู้ที่เกรียงไกร ผู้ที่ทรงเหนือทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นผู้ที่รอบรู้ปรีชาญาณนะครับ ข้อที่สาม คิดนะครับแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองในความผิดของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยได้กระทำอะไรไปบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ นะครับบาปใหญ่เนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ตะวัดก่อนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับต่อตัวเรา เราไม่มีทางรู้ว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสนะครับ ได้ตะวัดตัวหรือเปล่านะครับจากบาปใหญ่ ผู้ที่ตะวัดกลับใจเนี่ย อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะทรงให้การอภัยหากการตะวัดนั้นเป็นการ กลับตัวที่แท้จริงการกลับตัวที่แท้จริงนั้นก็คือการที่เขาเนี่ยมีความตั้งใจ ที่จะไม่กลับไปทำอีกเขาเนี่ยเลิกแล้วเลิกทันทีมีความตั้งใจที่จะไม่กลับไปทำและก็มีความเสียใจ และเขาใช้ชีวิตของเขาทั้งหมดเนี่ย ไม่กลับไปสู่สิ่งนั้น ไม่กลับไปสู่สิ่งนั้นสิ่งที่จะ นำไปสู่สิ่งความผิดของเขาเดิมๆเนี่ยเขาจะ ย้ายตัว ของเขาทั้งหมดนะครับนั่นก็คือความตอบัตการตอบัตที่จริงใจนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า ปีกแห่งความกลัวกับปีกความหวังเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับปีกแห่งความกลัวเป็นยังไงนะครับ บางส่วนจากอัลกุรอานเนี่ยที่เราได้กล่าวไว้นะครับก็คือ ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับในอายะที่40นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าและเฉพาะข้าเท่านั้น พวกเจ้าจงเกรงกลัวนะครับ ในซูเราะห์ บุรูจนะครับในอายะที่12อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้ความว่า แท้จริงการลงโทษอย่างรุนแรงแห่งพระเจ้า นั้นแข็งกร้าวยิ่งนักนะครับ ในซูเราะห์ฮูด อายะที่102ถึง103นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้ความว่า และเช่นนี้แหละคือการลงโทษ ของพระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงลงโทษหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อาธรรม แท้จริงการลงโทษของพระองค์นั้นเจ็บแสบสาหัส แท้จริงในการนั้นเป็นสัญญาณสำหรับผู้ที่กลัวการลงโทษในวันอาคิเราะห์ นั่นคือวันแห่งการรวบรวมปวงมนุษย์สำหรับพระองค์ และนั่นคือวันแห่งการอยู่ร่วมกันอย่างพร้อมพัก อัลลอฮ์ยังได้กล่าวสำทับไปในซูเราะห์อาลัยรอนนะครับในอายะที่28ว่าและอัลลอฮ์ทรงเตือนพวกเจ้า ให้ยำเกรงพระองค์นะครับ ในซูเราะห์อาบาซานะครับอายะที่34ถึง37นะครับ อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้นะครับว่า โยมยฟิรุลมัรอุมินอะคีวะอุมมิฮิวะอบี วะซอฮิบะติฮิวะบะนี ลิกุลลิมริอิมมินฮุมเยามะอิซินชะนุยุกนี วันที่ผู้คนเนี่ย จะหนีจากพี่น้องของเขาที่เขาเนี่ยรักกันมากเลยในดุนยาเขาเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันเขาได้ทำงานศาสนาร่วมกัน วันนั้นจะเป็นวันที่ต่างคนต่างหนีจากกัน จากแม่ของเขาจากพ่อของเขา จากภรรยาและลูกๆของเขา สำหรับแต่ละคนในหมู่พวกเขาในวันนั้นเนี่ย จะมีภาระที่พอตัวอยู่แล้วนะครับ ในซูเราะห์อัลฮัจญ์ อายะที่1ถึง2อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับความว่า โอ้มนุษย์เอ๋ย พวกเจ้า จงยำเกรงพระเจ้าของพวกเจ้าเถิด เพราะแท้จริงแล้วการสั่นสะเทือนของวันกิยามะฮ์นั้นเป็นสิ่งที่ร้ายแรงยิ่งนัก วันที่พวกเจ้าจะเห็นมัน ก็คือแม่นมทุกคนเนี่ยจะตกตะลึงนะครับ ลืมสิ่งที่นางกำลังให้นมแก่ลูกอ่อนของนาง และหญิงตั้งครรภ์ทุกคนเนี่ย จะคลอดลูก ในครรภ์ของนางออกมานะครับด้วยความตกใจนะครับ และเจ้าจะเห็นมนุษย์อยู่ในสภาพมึนเมาทั้งที่เขาเนี่ย ไม่ได้ดื่มเหล้าเขาไม่ได้เมา แต่ว่าการลงโทษของเรานั้นเนี่ยรุนแรงยิ่งนักนะครับ ในเรื่องความกลัวเนี่ยบางส่วนจากอัลหะดีษนะครับที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับ บันทึกโดยทั้งอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมครับมุตตะฟุกุนอะลัยฮินะครับได้กล่าวไว้ความว่าแท้จริงชาวนรกที่ถูกลงโทษเบาที่สุดในวันกิยามะห์นั้นก็คือคนที่ฝ่าเท้าของเขาเหยียบบนถ่านไฟสองก้อน ความร้อนของทั้งสองนั้น ทำให้สมองเขาเดือดนะครับ จนเขาเลยไม่คิดว่าจะมีการลงโทษหนักไปกว่านี้อีกแล้ว ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเขาคือผู้ที่ได้รับโทษที่เบาที่สุดในนรก อีกหะดีษหนึ่งนะครับจากอิหม่ามมุสลิมนะครับ เป็นหะดีษลำดับที่ 2842 นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ความว่า ในวันนั้นเนี่ย นรกยะฮันนัมจะถูกนำมานะครับโดยมี70,000บังเหียนก็คือ ที่ลาก70,000ที่นะครับแล้วก็70,000เส้นนะครับ และแต่ละบังเหียนเนี่ยจะมีมาลาอิกะฮ์70,000ท่านคอยฉุดลากมา จะแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของนรกยะฮันนัมนะครับ มาลาอิกะฮ์หนึ่งในมาลาอิกะฮ์ที่แบกอารัชของเราเนี่ยด้วยความยิ่งใหญ่ ก็คือระหว่าง หู ติ่งหูเนี่ยกับไหล่ใช้เวลาเดินทางเนี่ยนับร้อยร้อยปีนะครับ ใช้เวลาเดินทางนานมากนะครับบางรายงานอาจจะบอกถึงเป็นพันปีนะครับก็คือแค่ตรงนี้บางรายงานบอก700 ปีแค่ตรงนี้เองนะครับ แล้วภาษาอะไรกับมาลาอิกะฮ์ที่ จะต้องดึงลากนรกยะฮันนัม ต้องมีความยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันนะครับนั่นคือความน่ากลัวของนรกยะฮันนัม นะครับ ใน บันทึกของอิหม่ามมุสลิมนะครับ ลำดับที่ 2845 นะครับ แท้จริงมีส่วนหนึ่งของชาวนรกนะครับผู้ซึ่ง ไฟนรกเนี่ยลุกลามถึงข้อเท้าของเขา และบางคนเนี่ยไฟจะลุกลามถึงเอวของเขานะครับ และบางคนเนี่ยจะลุกลามถึงต้นคอของเขานะครับ อีกหะดีษหนึ่งพระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้กล่าวไว้ว่าความว่านะครับ หากว่าพวกท่านรู้ในสิ่งที่ฉันรู้เนี่ยนะครับพวกท่านจะหัวเราะเพียงน้อยนิดนะครับและพวกท่านจะร้องไห้อย่างมากมายเป็นแน่แท้นะครับ มุตตะฟุกุนอะลัยฮิครับ นั่นคือ เป็นหะดีษเกี่ยวกับความกลัวนะครับ ยังมีต่อไปอีกนะครับซึ่งรายงานจากมุตตะฟุกุนอะลัยฮิเช่นเดียวกันนะครับ พระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่า ไม่มีผู้ใดในหมู่พวกท่านเว้นแต่พระผู้เป็นเจ้าของเขาเนี่ย จะสนทนากับเขา โดยระหว่างพระองค์กับเขาเนี่ยจะไม่มีล่ามแปล เมื่อเขามองไปทางขวามือของเขาเนี่ย ก็ไม่เห็นสิ่งใดนะครับนอกจากสิ่งที่เขาเนี่ยได้กระทำลงไป และเมื่อเขาเนี่ยได้มองไปทางด้านซ้ายมือของเขาเนี่ย เขาก็ไม่เห็นสิ่งใดอีกเลยนอกจากสิ่งที่เขาทำลงไปเช่นเดียวกัน และเมื่อเขามองไปด้านหน้านั่นเองนะครับเขาจะเห็นเขาเนี่ยจะไม่เห็นสิ่งใดยกเว้นนรก นะครับยกเว้นนอกจากกลุ่มนรกที่รออยู่นะครับ ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซีนะครับลำดับที่ 2431 ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ฉันจะอยู่อย่างสุขสำราญได้อย่างไรนะครับในเมื่อมลาอิกะฮ์ผู้มีหน้าที่ เป่าแตรสังเนี่ยได้เตรียมเป่ามาแล้วนะครับเราเพียงคำสั่งอนุญาตให้เป่านะครับแล้วท่านเนี่ยก็จะเป่ามาทันทีนะครับ นี่คือ คำพูดของท่านรอซูลในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นะครับซึ่งห่างจากเราเนี่ย 1,400 กว่าปีนะครับแสดงเห็นว่า ขณะตอนนั้นเนี่ยท่านรอซูลบอกว่ามลาอิกะฮ์เนี่ยเตรียมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยใกล้เหลือเกินครับพี่น้องกับสมัยของเรานั้นใกล้เหลือเกินนะครับว่าวันกิยามะฮ์จะเข้ามา ในอเมริกาเนี่ย พายุนะครับไซโคลน แผ่นดินไหวนะครับ หลากหลายที่มากนะครับเป็นสัญญาณใหญ่ๆเป็นสัญญาณเล็กที่เกิดขึ้นมากมายนะครับในโลกนี้นะฮะ อีกหะดีษหนึ่งนะครับเป็นหะดีษสุดท้ายที่จะขอนำเสนอวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความกลัวนะครับนั่นก็คือพระรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่ามนุษย์ทั้งหลายนะครับจะถูกนำมาชุมนุมในวันกิยามะห์ ในสภาพเท้าเปล่านะครับปราศจากเสื้อผ้า และไม่ได้ปิดอวัยวะเพศนะครับ ท่านหญิงไอชะห์นะครับก็ได้ถามพระรอซูลว่าพระรอซูล บุรุษและสตรีเนี่ยเขาจะไม่มองซึ่งกันและกันหรือนะครับ พระรอซูลก็ตอบว่าไอชะห์เอ๋ย สภาพการมันหนักหน่วงเกินที่พวกเขาเนี่ยจะคิดถึงเรื่องนั้นนะครับ นั่นคือความน่ากลัวของวันกิยามะห์นั่นเอง หลังจากนี้นะครับจะขอยกตัวอย่างในเรื่องของปีกแห่งความหวังนะครับเพื่อที่เราเนี่ย จะได้นะครับทำทั้งสองอย่างให้มันสมดุลกันหลังจากที่เราเนี่ยรับรู้ปีกแห่งความกลัวนะครับอายะห์กุรอานต่างๆแล้วก็หะดีษต่างๆเนี่ยที่สำคัญให้เราเนี่ยเกิดความกลัวต่อพระองค์ นะครับในเรื่องของความหวังบางส่วนจากอัลกุรอานนะครับในสุเราะห์อัซซุมัร อายะห์ที่53นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าจงกล่าวถึงมุฮัมมัด ปวงบ่าวของข้าเอ๋ย บรรดาผู้ละเมิดต่อตัวของพวกเขาเอง พวกท่านอย่าได้หมดหวัง พวกท่านอย่าได้หมดหวังต่อพระเมตตาของอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงอภัยความผิดทั้งหลายทั้งมวลครับแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ ในสุเราะห์อัลอาราฟอายะห์ที่56อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ความว่าและการเรียนรู้เมตตาของข้านั้นกว้างขวางทั่วทุกสิ่งนะครับ บางส่วนจากหะดีษนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับความหวังนะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าความว่าผู้ใดปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดคือศาสนทูตของพระองค์ อัลลอฮ์เนี่ยจะทรงทำให้ไฟนรกเนี่ยเป็นที่ต้องห้ามสำหรับเขานะครับรายงานโดยบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับ ในหะดีษต่อไปนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ตรัสเอาไว้ในหะดีษกุดซีนะครับเป็นหะดีษที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์นะครับได้กล่าวไว้ว่า